อ๋อไม่ต้องห่วง อันนี้ของโกนะ
อ๋อให้หมดเลยเหรอ
ได้
อุ้ยขอบคุณนะติ๊ตี๋ แต่อยากได้นกอ่ะขอนกได้ไหม
ได้
น้องเอานกขอนกได้ไหม
อ่า
นะ แพนด้ามันต้องมีนกด้วยไง แพนด้า family ต้องมีนกด้วยขอนกตัวหนึ่งได้ไหม ได้ไหมครับขอหน่อยนะใจดีจังเลยไหนแปะตรงนี้เลยแปะตรงนี้
ได้ได้ ไปตรงนั้น
นี่ขอนกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ยทำไมอ่ะ ติ๊ตี๋ก็ขอนกเนี่ยพอมีต้นไม้นกมันต้องแตะต้นไม้นะ
ไม่ได้
แล้วต้นไม้จะมี
มันต้องอยู่ข้างบน
ก็นี่ไงวะ
นกมันไปแล้วนะ
อ้าวนกหนีไปแล้วอ่ะงั้นเปลี่ยนขอยีราฟก็ได้ยีราฟเป็นเพื่อนกับแพนด้า ขอยีราฟได้ไหม ขอยีราฟได้ไหมครับ
ไม่ครับ
ขอหน่อยเถอะครับ ขอกระต่ายตัวนึงได้เปล่า
ขอเย่กับนกเย่กับกระต่ายกับ เย่
แลกกับอะไร
กับนกกับยีราฟ เย่กับนกกับยีราฟ เอาไหม
เอาแลกกับอะไรครับ
เอาไหน
เอานก ให้ไหม น้องให้ไหม
ติดตีแปะ
นี่ไว้บนต้นไม้ที่แปะบนต้นไม้
จะแค่ไหม
จระเข้ไม่ได้จระเข้อยู่กับแพนด้าไม่ได้ มันจะกินแพนด้านะ
ครับ
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
ครับ ครับ
จระเข้ไม่เอา ไม่ได้ตายแล้ว
ครับ
โอ๊ย แพนด้า family เดตมอลเล่ไปแล้ว อ้าวกินในนี่ไปด้วยกระต่ายพี่ตีอ่ะ โอ้ติ๊ด
ให้มันกินไปแล้ว
โอ้ย ฟื้นคืนชีพ เออไม่เอาแล้วติตีนี่ก็ลอกปะต้นไม้ อ้าวติตีให้โกนนี่เหรอ เออผีโคล่าก็แปะต้นไม้ได้นี่ อยู่ออสเตรเลียนะ นี่ มันต้องอยู่ต้นไม้
เฮ้ย
เออติตีเอา อันนี้ติตีให้โกใช่ไหม
ใช่
งั้นโกเอานี่มีต้นไม้ด้วย นั่งอยู่บนต้นไม้ น่ารัก
อันนี้ย่า
ไหน
ให้โก
หญ้าแพนด้ากินหญ้านี่
ไม่ได้ อันนี้แม่
ไม้ไผ่
อันนี้แม่ใช่ไหมโกบุ๋มอันนี้แม่ใช่ไหมโกวา
นี่ต้องอยู่ไม้ไผ่ ใช่นี่ไงแพนด้า
อันนี้ลูกใช่ไหมโกวา
ใช่พ่อแม่ลูกหลานไหน แต่ว่า นี่ไงมันมีไม้ไผ่ไงเพราะว่าแพนด้าต้องกินไผ่นี่ bamboo หรือเปล่า bamboo
อันนี้ ยาพ่ออยู่ไหน
ไหนพ่ออันนี้พ่อป่ะอันนี้พ่อแม่อันนี้พ่อดีกว่าอันนี้แม่อันนี้ลูกของตัวนี้ลูกนะ
อันนี้แม่ อันนี้พ่อ อันนี้ลูก อันนี้ father
อ๋อ brother โอเค father เหรอ father mother นี่อะไร
father มา
son อ่ะงั้นช่วยเล่นลูกบอลกับลูกนะ
ก็ผมช่วยตอนนี้ไหม
มีอะไรนะ อะไรครับ
ไอ้สับก็ผมเยอะแยะเลย
แต่โกอยากได้นี่ด้วยได้ไหม โคอาล่าโคอาล่า
ขอยา
อะไรที่มันเกาะต้นไม้ไม่ได้อะติ๊ดตี๋
นี่ที่อยากขอยาขอยาคุณติ๊ดตี๋
นกไหมนกเออมีนกแล้วเนี่ยติ๊ดตี๋โกมีนกผีเสื้อผีเสื้อนี่ผีเสื้อเกาะต้นไม้ได้เต๊บ ผีเสื้อ
เอาไปเลย
อ้าว <laughs> ติ๊ดตี๋เอาไปอีกแล้วอะ ติ๊ดตี๋เอาไปอีกแล้วอะ ไม่นะมันมีอยู่กับแล้ว มันมีอยู่กับมันอยู่แล้ว น้องไม่มีต้นไม้น้องจะเอาไปทำไม เนี่ย เห็ดนี่เห็ดมีเห็ด เห็ด
เฮ้ย
อ่ะเม่น <laughs> เห็ดก็เอาเม่นแล้วกันอ่ะ เม่น อ้าวแล้วติ๊ดตี๋บอกให้โกหมดเลยอ่ะกินกล้วยเพชรได้กินกล้วยแล้วกันนะไม่ได้ที่นี่
เอาเพนด้าเข้าไปเลย
ปลูกเห็ดนะมีเห็ดตัวเล็ก ต้นไม้ร่วงนะ ต้นไม้ร่วง เสือไม่เสือไปอยู่นู่นเลยเสือไปสวนสัตว์ติ๊ดตี๋นู่น
เชื้อไปเบิ่งจากตี
เนี่ยติ๊ดตี๋เอานี่ไปตัวร้าย
ตัวใหญ่นี่เอา
เอาไปเลยเอาไปเลยไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เอา
ตัวนี้ไม่ร้ายตัวนี้ไม่ร้ายตัวนี้ตัวอะไร
เอาเสือไปให้ติ๊ดตี๋เลยใช่ไหม
ใช่ติ๊ดตี๋ก็เป็นสวนสัตว์ติ๊ดตี๋ต้องมีเสือสิ อ่ะให้เสืออีกตัวหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้อะไร เรนเดียร์เรนเดียร์
เอ็นตีต้อง
นี่ไงอยู่กับพ่อ นี่ไง พ่อลูกนี่ไงเออ
เดี๋ยวแม่ไปไหน
แม่ไปไหนอ่ะ อ้าว ไม่มีแม่ด้วย
ไม่มีแม่ด้วย
แม่เข้าป่าไปหาอาหารโอเค โอเค
แม่เข้าป่า
ใช่ครับมีต้นไม้ใช่
อยู่
ใช่แล้ว นี่รักกันนะรักกันอ่ะ
อันนี้ใคร
ใครดีอ่ะ father อ่ะอันนี้พ่อกับแม่แล้วกันเนาะลูกอยู่ในท้องอันนี้ นี่นะ I love you ไหนตัวไหนเป็นแฟนกันไอ้ตัวไหนเป็นคู่กัน เนี่ย เนี่ยรักกัน หมดแล้ว เก่งมาก
ก็ผมจะไปให้หมดเลยได้ไหม
ได้ครับ
เอาเพนด้าไปหมดเลย
อ้าว ติ๊ดตี๋ขโมยแพนด้ากูไปทำไม
แม่ไป
สวนสัตว์ติ๊ดตี๋ต้องไม่มีแพนด้าสิ สวนสัตว์ติ๊ดตี๋มีแพนด้าด้วยเหรอ
เอาไปหมดเลย
ติ๊ดตี๋สวนสัตว์ติ๊ดตี๋มีแพนด้าด้วยเหรอ
ใช่
ไหนติ๊ดตี๋บอกว่าให้โกไง ไม่ให้แล้วเหรอ
ไม่ให้แล้ว
ทำไมอะครับ น้องต้องให้มันอยู่ด้วยกันนะ มันเป็น family นะ เนี่ยมันเป็น family มันต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้
ของโกบุ๋มไม่มีของโกบาอ๋อ
อ่ะเหลือต้นไม้ดอกหนึ่งอ๋อให้อันหนึ่งเหรอ อูใจเดียงเลยอ่ะ แค่นี้เหรอ
เอาอันนี้ไป
โอ้ อันนี้ให้ไหม อ๋อให้อ่ะโอเค โอเค เหลือเท่านี้ละ ขโมยนกดีกว่าขโมยนก อะไรอะไรขโมยนกขโมยนก
เราพาไปไหน
ขโมยนก ขโมยนก
เราพาไปไหนขวา
พาไปไหนนะ พาไปไหน
โกบุ๋ม
พาไปหาโกบุ๋มไปหาโกบุ๋ม
เอ อ
ไปปะ
โกบุ๋ม
โกบุ๋มอยู่ไหน
โกบา
พาไปไหน
ไม่ไปไหนเลย